ผมเคยไปพักโรงแรมดังที่ Yasothon ครับ ตอนนั้นไปทำงานต่างจังหวัดคนเดียว พอเช็คอินเข้าห้องพักก็รู้สึกแปลกๆ ห้องมันเย็นผิดปกติ ทั้งที่แอร์ก็ไม่ได้เปิดเย็นมาก คืนนั้นผมอาบน้ำเสร็จกำลังจะนอน ได้ยินเสียงคนเคาะประตู ตอนแรกคิดว่าคงเป็นพนักงาน แต่พอมองลอดตาแมวกลับไม่เห็นใคร ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก คิดว่าคงหูแว่ว พอเริ่มเคลิ้มเคลิมก็ได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหู หิวจัง ผมสะดุ้งตื่นเลยครับ เปิดไฟพรวดคราด มองไปรอบห้องก็ไม่เจออะไร ผมตัดสินใจโทรหา front ถามว่าข้างห้องพักมีใครพักอยู่ไหม พนักงานบอกว่าห้องข้างๆยังไม่มีคนเช็คอิน ผมขนลุกซู่เลยครับ คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืน พอเช้าก็รีบเช็คเอาท์ออกมาเลยครับ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยกลับไปพักโรงแรมนั้นอีกเลย ได้ยินมาว่ามีคนเคยเจออะไรแปลกๆที่โรงแรมนั้นเหมือนกัน บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาคนเดินไปมาในห้องโถง บางคนก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ตอนกลางคืน ใครไปพักที่นั่นก็ระวังกันหน่อยนะครับ อาจจะไม่โชคดีเหมือนผมได้นะครับ